อรุณสวัสดิ์ครับ คุณนางิสะ
อรุณสวัสดิ์
คุณนางิสะ วันนี้หน้าตาสดใสดีนะครับ
คงเพราะหายป่วยแล้ว ช่วงที่ฉันไม่สบาย ขอบคุณที่ดูแลนะ
ไม่ไม่เป็นไรครับ ผมก็
ก็
ก็ดีใจที่คุณนางิสะหายแล้วครับ
อืม
คุณนางิสะ เน็กไทเบี้ยวนิดนึงครับ
เออ
ผมช่วยแก้ให้ได้ไหมครับ
ได้
เสร็จแล้วครับ
ขอบคุณนะ
หัวใจเต้นไม่หยุดเลย
เตรียมตัวไปทำงานกัน
ครับ
โซชิโร่ รายงานเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วครับ คุณอากิโตะ เมื่อเช้าส่งเข้าระบบไปแล้ว
ทำได้ดีมากเลยนะ โซชิโร่ ประทับใจจริง
ขอบคุณครับ
ๆ ช่วงนี้นายดูเบิกบานขึ้นนะ โซชิโร่ มีอะไรดีๆเกิดขึ้นเหรอ
เปล่าครับ ไม่มีอะไร
โกหกผมไม่เป็นเหมือนเดิมเลยนะ เราเป็นเพื่อนกันมาแค่ไหนแล้ว ผมรู้ทุกอย่างของนาย เดี๋ยวเลิกงานมาคุยกันในห้องผม ว่าแต่ตอนนี้ ผมอยากชวนนายไปลองอะไรบางอย่าง
หืม ที่ไหนครับ
ฮึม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 โซชิโร่ วันนี้ผมอยากลองกดตู้เครื่องดื่มเองบ้าง
กดตู้เหรอครับ
ใช่ นายรู้ไหม ปกตินายซื้อให้ผมตลอด ผมอยากลองกดเจ้านี่ดูสักหน่อย มันดูน่าสนุกดีนะ
แต่ว่ามันก็แค่กดปุ่มนะครับ
ไม่ใช่หรอก เมื่อวันก่อนที่ยิม มีคนสอนเทคนิคลับให้ผมด้วย เขาบอกว่าให้เคาะมุมขวาของตู้ก่อนกด ผมยังไม่เคยลองเลย อยากลองมากเลย
คนสอนเหรอครับ
ใช่ ไปกันเถอะ ไปดูผมกดหน่อย ผมอยากให้นายเห็น
ครับไปกัน
โซชิโร่ ดูนี่สิ ตัวเลือกเยอะจังเลย ปกตินายซื้อมาให้ ผมไม่เคยรู้เลยว่ามันมีปุ่มขนาดนี้
คุณอากิโตะจะเลือกอะไรครับ
อืม อเมริกาโน่ดีไหม หรือว่าลาเต้ดีกว่า หรือคาปูชิโน่ดี
อเมริกาโน่ครับ คุณดื่มแบบนั้นตลอด
จริงด้วย ผมเลือกได้แล้ว เดี๋ยว ต้องเคาะก่อน นะนะ ออกมาได้แล้ว ได้แล้ว โซชิโร่ ผมทำได้ คนที่สอนผมเขาทำแบบนี้เหมือนกัน น่ารักดีนะ
เก่งมากครับ
อร่อยด้วย คนที่สอนผมเทคนิคนี้ดีจริง ๆ นะ ผมอยากเจอเขาอีกครั้ง ต้องขอบคุณเขาให้ได้
คุณอากิโตะตื่นเต้นมากนะครับ
ผมชอบลองของแบบนี้นะโซชิโร่ สิ่งเล็กๆ น้อยๆ ที่คนธรรมดาทำทุกวัน มันรู้สึกดีจัง เหมือนได้ค้นพบโลกใหม่ <laughs>
คุณยุ่งกับประชุมตลอดนี่ครับ
ใช่ แต่ตอนนี้ผมเหมือนได้รีแลกซ์เลย ขอบคุณนะที่มากับผม
เออ ง่วงชะมัด คาซึมิ เดี๋ยวฉันไปกดกาแฟก่อนนะ
ได้สิ
หืม คุณนางอิสะเหรอ
เซโตะ
สวัสดีครับ
หืม
หืม นาย
คุณ คุณนี่นา คนที่สอนผมกดตู้
นาย ตู้กดน้ำ
คุณดูสิ ผมทำได้แล้ว เทคนิคที่คุณสอนมันได้ผลมากเลย
เออ ดีนะ ไม่เป็นไร
ผมต้องขอบคุณคุณจริงๆอ้อยังไงก็ต้องขอแนะนำตัวกันอย่างเป็นทางการ ผมชื่ออากิโตะริวเซสเติร์นเบิร์ก ทำงานที่นี่เหมือนกัน เป็นหัวหน้าทีม Data Analytics ครับ
โทกะเซโตะครับ แผนกไอที
นามสกุลผมเรียกยากหน่อยนะครับ งั้นเรียกผมว่าอากิโตะก็ได้ครับ ผมอยากรู้จักทุกคนมากขึ้น
ครับ คุณอากิโตะ
แล้วผมขอเรียกคุณว่าเซโตะคุงได้ไหมครับ ผมชอบเรียกแบบสนิทสนิทมากกว่า ทุกคนที่นี่ก็อายุน้อยกว่าผมอยู่แล้ว
เรียกอะไรก็ได้ครับ
คุณรู้จักกันเหรอครับ
เจอกันที่ยิมเมื่อวานครับ คุณคือเพื่อนของเซโตะคุงใช่ไหม
ครับผม คาซึมิครับ ยินดีที่ได้รู้จักครับ
ยินดีเช่นกัน คาซึมิคุง เรียกผมว่าอากิโตะได้เลยนะ ไม่ต้องเกรงใจ
ครับ คุณอากิโตะ
อ๋อ โซชิโร่
ครับ คุณอากิโตะ
โซชิโร่เหรอ ดูสนิทกันดีนะครับ คุณอากิโตะ
โซชิโร่เป็นลูกน้องผม พวกเราเป็นเพื่อนกันมานาน เขาเป็นคนทำงานดีมากเลยนะ ว่าแต่เซโตะคุงไปยิมบ่อยเหรอครับ ผมก็ไปเกือบทุกวันเลย เดี๋ยวครั้งหน้าเจอกันอีกนะครับ
คาซึมิ เราไปกันเถอะ
เอ่อ แต่คุณ นางิสะ
คุณนางงิสะคงมีเพื่อนร่วมงานไปด้วยแล้ว ใช่ไหมครับ คุณอากิโตะ
ครับ ถ้าไม่ว่าอะไร ชวนทุกคนไปกินข้าวด้วยกันไหมครับ จะได้รู้จักกันมากขึ้น
ไม่ล่ะครับ ผมกับคาซึมิมีแผนแล้ว เราจะไปกันสองคน
งั้นเหรอครับ น่าเสียดาย ครั้งหน้าเจอกันที่ยิมอีกนะครับ เซโตะคุง ผมมีอะไรอยากคุยด้วย
ดูสถานการณ์ละกันครับ
ผมมั่นใจว่าเราจะได้เจอกันอีกแน่นอน เพราะผมจะไปยิมทุกวันในเวลาเดียวกัน
คาซึมิ ไปกันเถอะ
คุณนางิสะ แล้วเจอกันนะครับ
แล้วเจอกันนะ คาซึมิ คุณอากิโตะ
โซชิโร่ เซโตะคุงเขาเป็นแบบนั้นบ่อยเหรอ เข้าใจแล้ว เดี๋ยวเลิกงานมาคุยกันในห้องผม ผมอยากรู้เรื่องราวทั้งหมด
ครับ
และเรื่องเซโตะคุง ผมจะจัดการเอง
จัดการ
เดี๋ยวนายก็รู้ ตอนนี้กลับไปทำงานก่อน เล่าเรื่องคาซึมิให้ฟังหน่อยสิ โซชิโร่
ผม คุณอากิโตะ ผมไม่รู้ว่า
ชอบเขาใช่ไหม ดีใจด้วยนะโซชิโร่ ตอนที่นายปฏิเสธผมตอนนั้น ผมก็รู้อยู่แล้วว่าใจนายไม่ได้อยู่กับผม และตอนนี้ก็ดีใจที่เห็นนายเจอคนที่ชอบจริงๆ
ขอบคุณครับ คุณอากิโตะ แต่เซโตะเขา
เซโตะคุงเขาชอบคาซึมิคุง ผมรู้ ตอนที่เห็นเขามองคาซึมิคุงมันชัดเจนมาก
ใช่ครับ ผมกลัวว่าคาซึมิเขาอาจจะ
เซโตะคุงเขากำลังเล่นเกมอยู่นะ โซชิโร่
เกมเหรอครับ
เขากำลังพยายามกีดกันนาย พยายามดึงคาซึมิคุงออกห่างจากนาย ผมเห็นชัดเจนตั้งแต่ตอนที่ตู้เครื่องดื่ม แล้วรู้ไหม ถ้าเขาอยากเล่นเกมนี้กับนาย ผมก็อาจจะต้องกระโดดเข้าไปเล่นเกมนี้ด้วย
คุณอากิโตะ
ผมรู้ จริงๆ แล้วเรื่องนี้ผมไม่ควรเข้าไปยุ่งด้วย มันเป็นเรื่องของนายกับคาซึมิคุง
แล้วทำไม
แต่พอเห็นเซโตะคุงเขาเป็นแบบนั้น ผมก็รู้สึกอยากรู้จักเขามากขึ้น ตอนที่เห็นเขาครั้งแรกที่ยิม มันมีประกายอะไรสักอย่าง ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร แต่วันนี้พอเห็นเขาอีกครั้ง พอเห็นวิธีที่เขามอง วิธีที่เขาพูด วิธีที่เขาพยายามปกป้องคาซึมิคุง มันยิ่งทำให้ผมอยากรู้จักเขามากขึ้นไปอีก
แต่คุณอากิโตะ
ค่อยเป็นค่อยไป โซชิโร่ ผมไม่รีบร้อนหรอก ผมแค่ อยากรู้จักเขามากขึ้น และถ้าเขายังจะพยายามเล่นเกมกับนายอยู่ ผมก็จะทำให้เขามีเรื่องต้องคิดหน่อย ไม่ต้องห่วงหรอก ผมแค่อยากรู้จักเขา โซชิโร่ เรื่องนายกับคาซึมิคุง นายต้องจัดการเองนะ ผมแค่จะทำให้เซโตะคุงไม่มีเวลามารบกวนนายมากเกินไป คิดซะว่าผมเอาแต่ใจ อยากเล่นเกมนี้ด้วยละกัน
ครับ
เอาละดึกแล้ว กลับบ้านพักผ่อนเถอะ พรุ่งนี้มาเล่าให้ฟังต่อนะ
ครับ ขอบคุณครับ คุณอากิโตะ
ฮึม เซโตะคุง ถ้าคุณอยากเล่นเกมแบบนี้ นั้นเรามาเริ่มเล่นเกมกัน และสักวัน ผมจะทำให้คุณต้องคิดหนักในเกมนี้